สมัยเนี้ยอินเทอร์เน็ตสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องเล่น เรื่องการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องในชีวิตของเราจริงๆ แต่บางที่ที่เราไปอ่ะบางทีก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ดังนั้นบางทีก็ต้องปล่อยแบบ hotspot จากโทรศัพท์มือถือของตัวเราเองค่ะ วันนี้ซีก็เลยจะมารีวิวนี่เลยนะคะ เป็นแพ็กเกจใหม่ 3 แพ็กเกจจากทาง Finn Mobile ซึ่งมีเน็ตให้ไม่อั้น 10 Megabit per second ทุกแพ็กเกจเลยทั้ง 3 แพ็กเกจ 10 Megabit per second เนี่ยบอกว่าทำได้ครบทุกอย่าง ซึ่งความเร็วแบบนี้เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปชัวร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง HD ฟังเพลงเล่นเกมโหลด Netflix HD เก็บเอาไว้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละว่าหูโปรให้ 5 กิกถึง 80 กิก แต่พอคุณเล่นเต็มความเร็วเน็ตก็จะลดลง คือสำหรับ Finn Mobile เนี่ยเขายังคงคอนเซปต์เดิมสามารถปรับสปีดความเร็วเองได้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Finn Mobile คือไม่ต้องรอจนเน็ตความเร็วสูงสุดมันหมดไปก่อน เราไปปรับความเร็วขึ้นลง toggle ขึ้นเองได้เลยค่ะ ซึ่งปรับได้ตลอดเวลาเลย ตามการใช้งานคุณ คือเขามีให้เราเลือก 3 แพ็กเกจในราคาเริ่มต้นไม่ถึงเดือนละ 200 1. Finn Lite ราคาเบาๆ แค่เดือนละ 189 บาท เน้น Max Speed 5 GB ซึ่งสามารถใช้สลับกับเน็ตฟรีไม่อั้น 10 Megabit per second ถ้าจะโทรคิดแค่นาทีละ 99 สตางค์เอง 2. Finn Max Net Max Speed 80 Gigabit ใช้สลับกับเน็ตฟรีไม่อั้น 10 Megabit per second แถมโทรฟรี 300 นาทีทุกเครือข่าย แค่เดือนละ 279 บาท คุ้มมาก 3. Finn Unlimited อันนี้จัดเต็มเดือนละ 749 บาท Net Max Speed 100 Megabit per second ไม่อั้น และก็โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นเลยทั้งเดือน เอาจริง ๆ นะแพ็กเกจที่เขาให้มาที่ชื่อว่า Finn Max เนี่ย คุ้มอยู่นะ จัดเต็มอยู่ค่ะ ในความที่เขาให้ Net Max Speed มาที่ 80 กิก ทั้งเน็ตฟรีความเร็ว 10 Megabit per second โทรฟรี 300 นาที ไม่รู้จะโทรหาใครขนาดนั้นราคายังไม่ถึงเดือนละ 300 บาทเลยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยคือเขาลดสูงสุด 74%โปรนี้คุ้มมาก ข้อสำคัญของ Finn Mobile ก็คือ ไม่ผูกมัด ไม่ติดสัญญา ลองก่อนได้ไปเลยค่ะ และที่สำคัญอย่างที่เราทราบกันว่า Finn Mobile เนี่ย ออนไลน์ 100%เพราะฉะนั้นทำผ่านเว็บผ่านแอปได้เองหมดเลย ไม่เสียเวลาแล้ว สมัครยากไหมก็อย่างที่บอกแหละออนไลน์หมด ทุกอย่างสะดวกมาก อยู่ที่ไหนก็สมัครได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สมัครได้เลยที่ finmobile.io นะจ๊ะ โอ้โห ทั้งถูกทั้งสบายใจราคาเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 200 บาทแบบนี้ก็ถูกกว่าระบบเติมเงินอีกเนี่ยซีใช้เน็ตซีก็ไม่ได้กังวลเลยนะว่ากลัวจะหมดนะคะ คือลองไม่ชอบคุณก็ยกเลิกได้เลยตามใจคุณเลยค่ะ ถูกสบายใจ ปรับได้ตามคอนเซ็ปต์ของคุณเองเลยซีบดี